พระธาตุรวงข้าวเจดีย์ ที่ใหญ่ที่สุด ในโลก งานบุญเบิกฟ้านะครับ ก็จะเริ่มอีก2วันอีก2วันก็จะเริ่ม ที่ว่าการอำเภอสระใคร วันนี้ก็ เช้าวัน พุธ เช้าวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์ งานก็จะเริ่มวันที่ 19 ครับ 19 กุมภาพันธ์ก็จะ เริ่มงานวันแรก แล้วก็จะไปสิ้นสุดเอาวันที่ 28 ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ นะครับ ตลอด สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะมีการ เฉลิมฉลองของอำเภอสระใคร ปีนี้ก็จัดเป็นปีที่ 3นะครับ ความงดงามก็เพิ่มขึ้นจากปีที่1ที่ปีที่2ดู การก่อสร้างนี่ก็ เริ่มมาตั้งแต่ เมื่อ5 เดือน ที่แล้ว นะครับ ก็เหลือเวลาอีก2 วัน ก็จะเริ่มวันงาน ตอนนี้ก็ การก่อสร้างก็ เสร็จ ประมาณเกิน 90% แล้วครับ ก็เหลือแต่ เก็บรายละเอียดนะเก็บความงามรายละเอียด ของ ส่วนต่างๆแล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็ได้มีการ ทดลองแสง มีการทดลองแสงเสียงแล้ว เพราะว่าในงานนี้ก็จะมีการ แสดงระบบไฟ แสงสีเสียงด้วย แล้วก็มีเวทีการประกวด ธิดารวงข้าว นะครับแล้วก็มีการแสดงหมอลำชื่อดัง ของภาคอีสาน มาสับเปลี่ยนแสดงกันทุกคืน